If you need to learn how to talk to a lady, ask your mum.
เปิดกันเลยทุกคน เปิดไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแกมที่ช่องแกมมี่ไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่น้องแกมตื่นเต้นอีกวันหนึ่งทุกคน วันนี้นะคะ แกมจะมารีวิวลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Jovina นะคะแกมมั่นใจว่าเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ รู้จักแบรนด์ Jovina กันเป็นอย่างดีนะคะ Jovina เพิ่งปล่อยลิปรุ่นใหม่ออกมานะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเขากันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคน Jovina Stay Velvet ก่อนที่เราจะไปรีวิวคุณน้องคนนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าได้ลองตัวรองพื้นของเขานะคะ ตัวลิปตัวนี้นะคะแกมซื้อมาทั้งหมด สิบ สีเลยนะ แล้วก็รีวิวไปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ ฟองน้ำนะคะของ Jovina นะ แล้วก็ตัวที่ล้างแปรงของเขานะคะ เชื่อไหมว่าทั้งหมด สี่ ตัวนี้เนี่ยอยู่ในวิดีโอใช้บ่อยครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของแกมนะ แล้วก็วิดีโอนั้นนะคะ เป็นวิดีโอ no sponsor นะคะ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูกันได้นะคะภัณฑ์จาก Jovina เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกโฉลกมาก แกมใช้และแกมชอบมาก วันนี้เนี่ยแกมตั้งความคาดหวังไว้สูงมากกับลิปตัวใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมานะคะ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยลิปตัวใหม่กับลิปตัวเก่านะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แกมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันไปเลยนี่นะคะ ราคาอยู่ที่แท่งละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปริมาณอยู่ที่ สามมิลลิลิตร นะคะ ถ้าซื้อเป็นเซต สิบ เฉดสีนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทต่อ หนึ่ง เซตนะคะเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดู packaging ข้างนอกนิดนึง เพราะว่าเขามี detail ทุกคน packaging อ่ะได้ใจแกมไปแล้วตอนนี้นะคะ เองแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะ แล้วก็หันกลับไปข้างหลังนะทุกคน สีเนี่ยก็คือแตกต่างกันมีความน่ารักมากๆ packaging ข้างนอกเนี่ยสวยมาก ตอนนี้ packaging ข้างนอกเอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ นะคะ แกมทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตทุกคน คือการที่จะทำออกแบบมาอย่างนี้เนี่ยเราต้องใส่ใจจริงๆอ่ะ คือต้องแก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีก เพื่อนๆเข้าใจปะแค่ packaging ข้างนอกเนี่ยก็คือได้ใจแกมไปแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาแกะแล้วก็สวอชกันไปเลยเต็มๆนะคะ มานะคะเพื่อนๆก็เจอ packaging ที่เป็นงาน liquid lipstick แบบนี้นะคะ packaging ของแต่ละอันเนี่ยก็จะเป็นเฉดสีของเขาเองนะคะ แล้วก็เวลาเปิดออกมานะเพื่อนๆก็จะเจอ applicator นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นลิปเนื้อ velvet นะคะ ความชุ่มชื้นนะคะ จะมีสารบำรุงนะคะ อย่างเช่น cocoa oil หรือว่าวิตามิน อี ที่จะให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากเรานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแกมจะให้เพื่อนๆดูริมฝีปากของแกม แห้งประมาณนึงเนาะ นี่นะคะ ไม่ได้ทาลิปมันไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะจับกับรอยแห้งๆบนริมฝีปากแกมไหมนะคะ แล้วก็สีแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ พูดมาเยอะแล้วนะคะ เราไปดูสวอชกันดีกว่าค่ะ
Cold sweats in the middle of the night and flashbacks of you and I and your sweats. How'd you make me feel so nice? Now I'm starting to see this new guy.
But it just don't feel right, even though he might be. And you're so bad for me, but I want your love every morning, waking up with him. But I wish you'd call me, I still miss our extremes. Like, your come over text at midnight, rolling out of bed for your lies, putting glitter on my blind eyes. Loving you wasn't as it seemed, and finding good and bad and ugly. Deep down knowing you don't love me, I'd leave again before the morning. Loving you was a fever dream. I must have been so sick for your touch to be the fix, fell in love with being used. I wish showers me with gifts and flowers, but I miss taking showers with you. But you're so bad for me, but I want your love every morning, waking up with him. But I wish you'd call me. I still miss our extreme. Like, your come over text at midnight, rolling out of bed for your lies, putting glitter on my blind eyes. Loving you wasn't as it seemed, and finding good and bad and ugly. Deep down knowing you don't love me, I'd leave again before the morning. Loving you was a fever dream.
ดูสวอชดูสีกันไปเต็มๆแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมารีวิวสีบ้างนะคะ ว่าสีไหนที่น้องแกมชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวเนื้อเขาแล้วก็เปรียบเทียบเนื้อรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะเฉดสีนะคะแกมทาอยู่นะตอนนี้นะคะ แกมผสมด้วยกันทั้งหมดสามเฉดสีนะคะที่ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์ห้านะคะแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ ว่าคอลเลกชันนี้เหมือนเขาจะได้ inspiration มาจากดอกไม้อะทุกคน เพราะว่าข้างหน้านะคะจะเป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็ ชื่อสีแต่ละสีตรงนี้นะคะ เหมือนเขาจะเป็นแบบชื่อดอกไม้หมดเลยนะคะพอเปิดเขาออกมานะคะ แล้วก็สวอชไป swipe แรกนะคะ แกมจะมีความรู้สึกว่าสีเขาจะมีความตุ่นนะคะสวอชของทั้ง สิบ สีนะคะ แบบที่ยังไม่ได้เกลี่ยนะคะ เกลี่ยสีออกมาแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเกลี่ยเขาให้ดูฟุ้งๆเนี่ยสีก็จะดูสดใสดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเป็นคนที่ชอบโทนสีประมาณไหนนะคะ ก็ดูน่ารักมากๆนะคะที่ไหนที่น้องแกมชอบนะคะ ในบรรดาทั้งหมด สิบ สีนี้นะคะสีเดียวที่แกมมีความรู้สึกว่าเป็นลิปสีที่แกมไม่ค่อยได้ซื้อทาเท่าไหร่ มีความรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยเหมาะกับโทนสีผิวของแกมนะคะ นั่นก็คือสี ศูนย์สาม นะคะ สี ศูนย์สาม จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูที่เป็นโทนที่แกมแบบไม่ค่อยได้ทาทุกคน นี่นะคะ จะเป็นสีโทน ออกแนวแบบชมพูแดงๆนิดนึง ซึ่งเป็นสีที่แกมไม่ค่อยได้ทาเท่าไหร่นะคะ อีก เก้า เฉดสีที่เหลือเนี่ยเป็นสีที่สวยมาก เพราะว่าทั้ง สิบ สีนี้เนี่ยเลือกยากมาก เพราะว่าทุกสีอะสวยจริงๆนะคะ ถ้ามีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยแกฉันซื้อสีอะไรดีนะคะ โดยที่เพื่อนคนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามีโทนสีผิวแบบไหนนะคะ มี สาม สีที่แกมบอกเลยว่าอยากให้ลอง แกมบอกเลยว่าแกมเป็นคนเลือกลิปสติกเก่งมาก เวลาแกมทำ giveaway แล้วแกมแบบซื้อลิปสติกให้คนดูแกมนะคะตัวมีคนชมว่าลิปสีสวยนะคะ อืมสีทุกคน สาม สีที่น้องแกมจะเลือกให้ทุกคนโดยที่แกมไม่เคยเห็นเพื่อนๆ ไม่รู้สีผิวไม่รู้อะไรเลยนะคะ สาม สีนี้ค่ะ สีแรกนะคะ สีแรก โอ้ย สีแรกสวยมาก นั่นก็คือสี ศูนย์หนึ่ง Ruby นะคะค่ะจะเหมาะสำหรับคนที่แบบออกแนวแบบกอธิกขึ้นมาหน่อย ชอบงานลิปสีแบบเข้มๆ เลือดนกเลือดนกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีผิวขาวเหลืองนะ ทาตัวนี้นะ จะเด่นมากหนึ่งที่แกมแบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองทาดู ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยลองทาลิปสีเข้มๆอ่ะ อยากจะให้ลองทาตัวนี้ดู เพราะสวยมากจริง สีต่อไปนะคะจะเป็นสีโทนนูดสำหรับคนทุกผิว ทาออกมาแล้วสวยแน่นอน นั่นก็คือสี ศูนย์ห้า นะคะ ห้า Fearless Pink เป็นสีนูดชมพูที่สวยมาก ที่มีผิวเข้มทาจะได้ออกงานแบบนูดนูดชมพูที่ไม่ได้ป่วยจนเกินไปนะคะ นี่เกลี่ยออกมาแล้วจะได้ประมาณนี้ เป็นสีที่สวยจริงๆอ่ะ สวยอ่ะค่ะสีสุดท้ายเป็นสีสำหรับแกมนะ เป็นงานสีที่แบบกลางๆ คือไม่ได้เข้มมากแล้วก็ไม่ได้อ่อนมาก ศูนย์เจ็ด นะคะ เหมือนจะเข้มนะ แต่ว่าเวลาเราเกลี่ยออกมาแล้วนะคะ จะได้โทนส้มแบบอย่างเงี้ย นี้เนี่ย อันนี้เนี่ย ได้เลย ศูนย์เจ็ด wish list นะ สวย อันเนี้ยชอบนะคะนะคะ เราจะมารีวิวเนื้อของคุณน้องคนนี้กันนะคะ คุณน้องคนนี้เป็นเนื้อเวลเวท เนื้อกำมะหยี่ที่นุ่มมาก เบามาก เหมือนแบบสายไหมอะทุกคน คือถ้าจับเนื้อสายไหมเนี่ยแกมแบบมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ เท่าที่แกมลองใช้ liquid lipstick เนื้อเวลเวทมานะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ สามารถเกลี่ยให้ดูเบอร์เบอร์ฟุ้งๆได้โดยที่เขาจะยังมีเม็ดสีที่ชัดเจนอยู่ คือสามารถกลบสีริมฝีปากของเราได้นะคะ ว่าเป็นเนื้อสีที่ pigment สวยมาก เนื้อสีชัดเจนมากนะปัญหาหนึ่งที่แกมเจอกับลิปตัวนี้นะคะ คือถ้าเพื่อนๆไม่เตรียมริมฝีปากก่อน แล้วปากเพื่อนๆอ่ะมีแบบแผ่นลอกๆอยู่นะคะ เขาจะไปจับกับรอยแห้งๆบนปากของเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะสวอชของสี ศูนย์หนึ่ง ของแกมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าบนปากแกมอ่ะจะมีความเป็นแผ่นๆนิดนึงนะคะ อย่างที่แกมได้บอกไปตั้งแต่ต้นวิดีโอว่าว่าแกมไม่ได้ทาลิปมันนะคะ แนะนำว่าให้สครับริมฝีปากก่อนหรือว่าทาลิปมันก่อนนะคะ หลังจากสี ศูนย์หนึ่ง แล้วนะคะ แกมก็ทาลิปมันแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เทียบเนื้อตัวรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่ากันนะคะด้านนี้จะเป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ มีส่วนผสมของ cocoa bar oil แล้วก็วิตามิน อี นะคะ คือเขาจะมีความลื่นกว่า ลื่นกว่า แล้วก็ไม่ได้มีความ matte ขนาดนั้นอะเหมือนเขาสามารถให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากได้นะคะ แต่อย่างที่แกมได้บอกไปคือปากเราแห้งมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ แกมก็แนะนำให้ทาลิปมันหรือว่าสครับปากก่อนทาลิปตัวนี้นะคะ Velvet นะคะ รุ่นกำมะหยี่นะคะ อันนี้คือ Jovina Stay Matte นะคะ รุ่นเนื้อ matte รุ่น matte เป็นเนื้อที่ไม่ได้แห้งนะทุกคน คือไม่จับกับรอยแห้งไม่เป็นคราบเลยนะคะ แกมชอบมากเติมร่องปากได้ดีมากนะคะ ลื่นกว่าดูมีความชุ่มชื้นมากกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนที่ไม่ชอบลิปสติกเนื้อ matte หรือว่าได้ลองตัว Jovina Stay Matte ตัวนี้แล้วมีความรู้สึกว่าแห้งไปนะคะ แนะนำให้ลองตัว Velvet ตัวนี้ดูนะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่ตัวหนึ่งที่บอกได้เลยว่าคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่นๆที่แกมเคยลองมานะคะ อุ้ยเขาแบบให้ความชุ่มชื้นแล้วความติดทนของเขาอะจะเป็นยังไง เขามีความหลุดน้อยนะ จริงๆ มีความหลุดน้อยนะ ด้วยว่ายังมีสีเหลือไหม ก็ยังมีสีเหลืออยู่นะ ตัวหลุดออกมาเล็กน้อย แต่ว่าเวลาดูที่ปากแล้วเนี่ย สีหายไปเลย แต่ว่านี้นะคะ ยังเห็นสีอยู่บนริมฝีปากของแกมนะคะ แต่ว่าแกมขอทำแบบนี้ พูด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  เปิดออกมา มีนะ เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย น้อยมาก ตรงนี้นะคะ จะไม่จบการรีวิวของแกมง่ายๆทุกคน เดี๋ยวแกมจะไปกินข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวแกมจะถ่ายให้ทุกคนดูว่ากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ลิปออกมาเนี่ยเป็นประมาณไหนนะคะ คือมีลิปหลุดไปเล็กน้อยนะคะ ข้างในปากนะ แต่ว่าข้างนอกปากตรงนี้นะคะ คือยังมีลิปเหลืออยู่เลยนะจ๊ะนี่ทุกคนคะเรากลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะงงว่าแค่ใส่แมสทำไมนะคะที่แกมกินข้าวแล้วนะแกมก็อยากจะทดสอบนะคะว่าเขามีอาการแบบติดแมสบ้างไหมนะคะแกมก็ใส่แมสอันนี้นะคะนั่งทำงานแล้วก็จัดห้องเนี่ยมาเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าง่วงง่วงมากตอนนี้ตีหนึ่งแล้วรู้ไหมเปิดกันเลยทุกคนเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นงานแบบสีชมพูเล็กๆเล็กๆแทบแบบไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตรงนี้จะมีแบบ รองพื้นหลุดอยู่นะคะนี่สีเหลืออยู่ยังมีสีเหลืออยู่ สวยมากที่ลิปเขาหลุดออกไปนะคะ ดูแบบไม่แย่เลยอะดูไม่ได้เป็นคราบดูไม่ได้อะไรคือดูเหมือนสีริมฝีปากตัวเองนะคะ คือดีงามมากทนนานด้วย matte ด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ไปดูตัว Stay Matte นะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ชอบลิปที่ให้ความชุ่มชื้น แต่ว่ายังมีความทนนานประมาณหนึ่งติดทนนานประมาณหนึ่งนะคะ แนะนำว่าให้ดูตัว Stay Velvet นะคะ ได้เลยสีสวย
หมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวลิปรุ่นใหม่ของ Jovina นะคะ ตัว Stay Velvet นะคะ เป็นลิปอีกคอลเลกชันหนึ่งที่เราประทับใจมาก ประทับใจมาก คือทั้ง pigment ของเนื้อกำมะหยี่ที่เขาให้นะคะ ทั้ง packaging ทั้งคอนเซปต์ของเขานะคะ แล้วก็โทนเฉดสีที่เขาเลือกมาเนี่ย เป็นโทนสีที่สวยมาก สวยทุกสีเลยพูดณตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้จากเว็บ Jovina นะคะ เดี๋ยวแกมทิ้ง contact ทุกอย่างไว้ให้นะคะ หรือติดต่อ ไลน์ Jovina หรือเข้า Instagram ของ Jovina ได้เลยนะคะ แต่ละเดือนนะคะ เวลาเพื่อนๆแบบ ดี เอ็ม มาหาแกมว่าอยากให้แกมรีวิวอันนี้รีวิวอันนี้นะคะ แกมก็จะจัดให้เพื่อนๆตลอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แกมรีวิวอะไรตัวไหนนะคะ บอกมาได้เลยเดี๋ยวแกมไปตำให้แน่นอนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ